ยินดีกับน้องต่อด้วยนะครับที่น้องต่อจะได้เป็นพ่อหมาแล้ว
ก็เดี๋ยว พ่อคนเปล่า
พ่อคนนี้แหละแต่ต่อไปนี้อนาคตกูจะเรียกลูกมึงว่าไอ้ลูกหมามึงก็เลยกลายเป็นพ่อหมาไง
เลอะเทอะ
มันก็น่าละเมิดนะพี่
โอ้โหอยู่กันครบพอดีเลยเธอเชิญทางนี้เลยครับ
ฮะ
อะไรวะ
ไอ้อุ๊ดไอ้วอกมึงรู้อะไรไหม
ฮะ
ว่า
ไอ้ต่อมีลูกแล้ว
ฮะ
แล้วต่อมีลูกจะดีใจทำไมพี่น้องครับเขาก็มีลูกอยู่แล้วสองลูกตั้งแต่เกิด
โอ้ ยเลอะเทอะไม่ใช่ลูกป่องลูกแป๋งกูหมายถึงลูกจริงๆเว้ย
เฮ้ย
ทิพท้องแล้วเว้ย
มึงพูดจริงป่ะเนี่ย
กูพูดเล่นมั้ง
เอา
มึงรู้ได้ไงพี่น้องครับ
เจมินบอกกูเมื่อคืน
ฮะเจมินบอกมึงอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นคือเขาไม่ได้มาบอกกูที่ห้องเจมินโทรมาบอกกูเอง
กูก็ไม่ได้บอกไงว่าเจมินมาบอกมึงที่ห้องมึงร้อนตัวเนี่ยไอ้แก
ก็กูรู้ไงว่าไอ้อุ๊ดมันคิด
กูก็ไม่ได้คิด
สารภาพมาเถอะยอมรับมา เจ้ากลับไปเฮ็ดกันแล้วแม่นบอ
เฮ็ดหาอะไรของมึง ไอ้บ้าไม่ใช่เลอะเทอะใหญ่แล้ว นี่กูเคยพูดกับมึงแล้วใช่ไหมคนอย่างกูไม่มีทางกลับไปกินของเก่าเลยเว้ยเสียศักดิ์ศรีตาย
โอ้ยเดี๋ยว
ปากแข็ง
นี่จะว่าไปแล้วนะครับพี่น้องครับน้องต่อนี่ก็เชื้อแรงเหมือนกันนะน้องทิพย์กลับมาได้ไม่เท่าไหร่จับซะท้องเลยพี่น้อง
เฮ้ยก็เพราะอะไรเพราะยาดาไม่ยอมให้มันออดออดไงไอ้สเปิร์มของมันนี่ซ้อมไงซ้อมวิ่งข้างใน พอถึงเวลาลงสนามปั๊บพุ่งปูดเอาหัวปักไข่ป้าบดูจากสถิติกูว่าเร็วกว่าเทพบิวนะเว้ย
ชอบต้องเอาหัวปักไข่นี่
จังหวะซ้อมมันเหลาหัวด้วยแหลมๆปั๊บเหลาไว้ เฮ้ยดานา
มาแล้วมานี่เลยทุกคน น้องต่อครับ ยินดีกับน้องต่อด้วยนะครับที่น้องต่อจะได้เป็นพ่อหมาแล้ว
ก็เดี๋ยว พ่อคนเปล่า
พ่อคนนี้แหละแต่ต่อไปนี้อนาคตกูจะเรียกลูกมึงว่าไอ้ลูกหมามึงก็เลยกลายเป็นพ่อหมาไง
เลอะเทอะ นี่ยินดีด้วยพี่ต่อใช้ได้นะเราเนี่ยตะกูตะกูตะกู
ทำงานอยู่
น้องต่อครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับพี่น้องครับ
เอ้ย
อะไร
อะไรของมึง
อะไรเขามีลูกมาเสียใจอะไร
มีลูกทีแรกก็ดีใจแหละพี่น้องครับแต่พอคลอดออกมาปุ๊บนะโอ้โหสารพัดจะค่ามาเลยพี่น้องครับค่ากินค่าอยู่ค่าเรียนค่ายาค่าหมอ
โอ้โห
มาทุกค่าพี่น้องแล้วพอถึงเวลานั้นน้องต่อจะบอกว่าเฮ้ยผมไม่น่ามีเลยนะพี่อุ๊ดเนาะ
แต่ผมก็ไม่คิดอย่างนั้นนะพี่อุ๊ดเพราะผมอยากมี
นี่ไง สุดยอดน้องมันต้องเป็นอย่างนี้แหละมึงมีครอบครัวเลยเว้ยมึงมีลูกแล้ว ขออังเปา10,000
เดี๋ยวอะไรวะเลยตรุษจีนแล้วมั้ง
อังเปานี่ไม่เกี่ยวกับตรุษจีนกูขออังเปามึงที่มึงมีลูกไง เฮ้ยบ้านกูเป็นอย่างนี้จริงๆนะเว้ยบ้านไหนมีลูกอ่ะเขาจะไม่ขออังเปากัน ลูกจะได้บุญไง
อ้าวถ้างั้นนี่เลยมึงมีไอ้ขุนกูขอ 25,000
โอ้ยตายเขาขอตอนท้องไม่ได้ขอตอนโต ดีใจกับน้องด้วยนะเว้ยเอางี้น้องมีลูกทั้งทีนะเว้ยพี่คนนี้จะอยู่เฉยได้ไงเดี๋ยวเนี้ยพี่จะพาทุกคนไปเลี้ยงบางบาเว้ย
สุดยอด
เจอกันที่บางบานี่
เก่งมากนะหนู
ขอบใจนะโอเค
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใคร เจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด